เฮ้ยรอบนี้เขามาด้วยกันว่ะเยี่ยมเลย
ตามพวกมันเลย
ตามใครเบอร์3แล้วกันเนาะ
ไปสาม
เออ
เอ๊ะใจเราแม่งนะ
อ่ะแน่นอน
งั้นเราจะเป็นคู่หูกันได้ไง
เออ มันชื่อแขกสนิป
คู่ สำหรับ คู่หูผู้สร้างความหาย
คือถ้ามีแข่งพวกเราก็ที่หนึ่งแน่นอนอยู่แล้ว
ให้กันและกัน นับจากท้ายสุดใช่
ถ้ามีแข่งหมดดูโออ่ะ พวกเราที่หนึ่งแน่ๆ
นับจากไหนอะ
เฮ้ยกินไก่เลยไม่ที่หนึ่งเลยไม่ต้องนับจากไหนหัวแถวอ่ะเราเป็นหัวแถว
อย่าเพ้อเจ้อให้มาก
เฮ้ยเดี๋ยวเรานี้พี่จะแบกเพื่อนเอง ว่าแต่มันลงโซนไหนแค่นั้นแหละ หนึ่งตีแล้วที่เห็น ทางขวามือนะศัตรูลงขวามือ โอ้โหเหี้ย เต็มตัวเลย M24จริงเปล่าวะ น็อกตรงรั้วที่เพื่อนมาก็แหละ บนบ้านนี่วะ เฮ้ยเกือบตายกู ชุบได้ป่ะออกเพื่อนชุบอยู่
เพื่อนชุบอยู่เพื่อนชุบ
โอเคโอเคโอเค
พบมันวิ่งมา มันวิ่งอยู่ ไปปะ
ไม่เห็นพี่ไม่เจอพี่ไม่เจอ เสียงมันใครวะเสียงเพื่อนนี่หว่า เย้ย เฮ้ย
ไอสัตว์สองตัวเลยพี่
สองเลยเหรอ
อย่านะอย่านะ เออสองตัวเลย มันอยู่นอกบ้านมันอยู่นอกบ้าน
แป๊บนึงเกือบตายกู มีอีกตัวใช่ไหม เหี้ย
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ชุบได้ชุบได้ที่ชุบอยู่ใกล้ๆที่ชุบอยู่ใกล้ๆเอา
ทัน หมดปะ
หมดแล้วหมดตีแล้วศพกล่องมึงไหนวะ กล่องมึงอยู่ไหนอะ ในบ้านเหรอ
ข้างใน เออในบ้านในบ้าน
โอเค
ห้องครัว
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปชุบ เจอเนี่ยบอกแล้วเกมนี้พี่แบกเองเป็นไง ฝีมือ
เกือบเหมือนกันแหละ
<laughs> ดีว่ากระสุนมันเยอะถ้ากระสุนน้อยเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย
ของกู
อ้าว
เดี๋ยว
อ๋อมัน
ใครเอาของไปผมลงมาผมยิงให้หมดผมรู้แค่นี้แหละผมห่วงด้วย เจ้านี่มันแรง
อ่ะได้ดิกูยิงเพื่อนมึงก่อนเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นน่ะ เอาไหมพี่ควรทำให้ลิฟ
ใจเย็นอย่า
อย่านะอย่า แม่กู <laughs> กูคันมือจังเลย
A few moments later.
ไอ้จักรยาน ให้เพื่อนไล่ชนไปเรา หลบอยู่แถวนี้แหละ เข้าบ้านก่อนนะ มันเอาของมาเสิร์ฟถึงที่เลยว่ะลิฟ ดีว่ะ
คือมึงอิ่มเลยดิไอ้เหี้ย
เอ้ากูยิงอ่ะ
กูว่ายิงพวกมันทิ้งเลยดีกว่าไหมวะกูไม่ไหวแล้ววะลิฟ เอาไหม
แป๊บนึง
กูพร้อมละ คนละคนเลย
เอาตัวไหน พี่เอาเบอร์3
ได้ 1 2 3ตายไส้เหี้ย
ยิงหาพ่อหวอยสัตว์ควาย หน้าหี
แค่แหละจบ
คนแหวกด่าก็ไม่เหี้ย
ตายซะไอ้พวกเวน <laughs> เล่นดีๆไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ย
อย่าร้องไอ้ดู
ด่ามากูก็ด่ากลับแค่นั้นแหละ จบไปหูจะได้สบาย
สิกมาก็ ไปดี
ว่าแต่ ไปดีกว่าวะวงเปลี่ยนละ เรามีรถอยู่ เป็นไงเจ้าที่แรงมากไหมไอ้สัตว์
บอกแล้วคู่ผัวเมียไอ้เหี้ย
แล้วปากดีทั้งคู่เลยนะ สมควรนะไอ้เหี้ย รีบเราตามเครื่องบินไหม เฮ้ยบ้าน เสียงรถข้างหลัง เอาไหม จอดเลย รีบอีกตัวเดียว มันโดนไฟลุก อีกตัวเดียวเท่านั้น สวยรีบสุดยอดน้องรักอย่างนั้นแหละ
เก็บสาวอ่ะเก็บสาวอ่ะขอโทษที
เฮ้ยพี่ก็พี่หนึ่งมีชื่อพี่หนึ่งมีชื่อพี่หนึ่ง มีชื่อพี่หนึ่ง
แต่ผมสาวอ่ะแต่ผมสาวอ่ะ
ก็ได้กูยกให้มือแล้วกัน
ผมกล้าสาวอ่ะ ลงเยี่ยนั่นอีกเป็นสี่
ไอ้บ้านสีชมพูที่บ้านที่พี่ไอ้บ้านสีเขียวรีบ ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่ เจ็บเจ็บเจ็บ ข้างหน้าพี่
ไหนวะ
ในบ้านแดงบ้านแดงเฮ้ยระวังระวังทางเดี๋ยวพี่ดูซ้ายพี่ดูซ้าย
อุ้ยสัตว์
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ข้างตรงตรงนี้เลย เฮ้ย
กระสุนผมมุ่ง
กระดุมหมดอ่ะ แต่พี่ยิงไม่โดนนะดิ
เออบอกก็
เฮ้ยเป็นไงพี่โคตรแบก damage จะเยอะสุดยิงก็เยอะสุด ก็ยิงเท่ากันนี่หว่าไอ้รีบมึงกับกูเนี่ย อะไรวะมึงฆ่า3คนแต่ damage มึงแค่71เนี่ยนะ
มองว่าล่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยรัดกูทั้งนั้นเลยนี่
ไอ้ร้าน
ข้างหน้ามีรถคันหนึ่ง
ไง แต่เชื่อไหมว่าผมมีแค่ปืนแค่
หน้ามีรถ
SKS อ่ะ
อ้าวไม่มีปืนกลอะไรเลยเหรอ เฮ้ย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 ขับรถโอ้ตาย อ๋อเห็นแล้ว
เอาช่วยเพื่อน
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วไกลๆเลย น็อก หลังควัน โดนวงบีบซะ วงยังมาไม่ถึงเหรอ
มันอยู่ไหนวะเพื่อนมองไม่เห็นเลยวะ
แถวที่มากันแหละ
แถวควันแหละแถวควัน ตรง mark เลย มันก็โดนวงบีบตาย แล้วก่อน
เมื่อกี้รถแม่งเบรกไม่อยู่ร่วงเลย
อ๋อรถเบรกไม่อยู่นะ
โอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้ ใจเกิดไอ้เหี้ย
<laughs> อย่างเงี้ยมือใหม่หัดขับไงไม่เหมือนพี่ พี่มาระดับ professional
สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย
น็อก ลงต้นไม้ มันว่ายน้ำข้ามมาตอนไหนวะ เพิ่มมารับแล้ว เอาไป
โอเค
เยี่ยมเลย
อะไรเพื่อน
แบบนี้ดิใช่ไหมไม่เหมือนไอ้ตีเมื่อกี้ มันต้องแบบนี้
เพื่อนมึงอดเล่นแล้วกูเก็บชิปมันมาด้วยมึง
แย่ว่ะแย่ว่ะ
<laughs> ไอ้นี่ไหนเดียวกับมึงเลยไอ้ลีฟ
นี่เราพวกเดียวกันที่ว่าสายเก็บชิปเนี่ย
ไอ้โจรขโมย บูชิป
เดี๋ยวไปกลับมาฆ่าเรา
เอ้ยแต่ลืมไปมันจะเห็นเราในแผนที่นะ
แต่มันจะเห็นชิปเพื่อนมันที่ตัวเรานะ
ใช่ใช่มันจะเห็นเลยว่าเฮ้ยรถ กินยาอยู่พอดีแม่พอดีว่าเป็นหวัด ไอ้เหี้ยวงตรงนี้มันนอกวงกูลงทำไมเนี่ย
เก็บ airdrop ได้ป่ะพี่ ผมต้องการบอก
airdrop เหรอ มันอ่ะลองดู ได้ป่าวะ อ่ะลองหาดู
ได้นะ
มีคนเก็บไปแล้วเฮ้ยคนข้างหน้า
คนเก็บไปแล้ว
มี airdrop สองลูก ตรงที่ mark ไง ไอชิบหายเพื่อนตายหมดแล้ว ลิฟเราต้องทิ้งเพื่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
เราต้องทิ้งเพื่อนลิฟ
โคตรเลย
ขอโทษเพื่อนขอโทษ
<laughs> มันจะเป็นมันจะเป็น
เพื่อนขอโทษเพื่อนขอโทษ
<laughs> มันจำเป็น
เรารู้ว่านายจะฝากความหวังไว้ที่เรา
รู้ว่านายจะฝากความหวัง
แต่อย่าเลย
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน พี่อย่าน้ำจะหมดอย่าเพิ่งใช้เลย มีไหมอย่าน้ำ
A few moments later.
เฮ้ยรีบ มาแล้ว เฮ้ย
นายรีบทำพี่
หาเนินทั้งเนินตีลังกาสักรอบไหม เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บกูเจ็บ กูเจ็บกูเจ็บ จอดก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงเติมยาแป๊บ
หาตีเราได้แล้วหาตีเราได้แล้ว
โอเคโอเคเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้อง ก็เลี้ยวซ้ายหนีไปเลย ขอเลี้ยวเข้าไปช่วย
อ๋อ <laughs>
วิ่ง มันโอเคมันออกมาแล้ว มันออกแล้วก็เราเข้าวงกันแล้วกันกูจะแกล้งเล่นซะหน่อย ไม่งอน
เอาเมื่อกี้พี่เปิดไมค์นี่เหรอ
มันไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดเฮ้ยโหเนินนี้รีบ โธ่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคน เฮ้ย
จอดที่จอดนี่นู่นนู่น
บ้านข้างหน้าบ้านข้างหน้า คนเหรอ
เออหลังต้นไม้
ไป แก้แค้นให้เพื่อนแก้แค้นให้เพื่อน
จอดนี้แหละ จอดนี้แหละจอดนี้แหละ
ชนแม่งเลย นี่ <laughs> ในบ้านนี่ ไอเวนเอ้ย มาข้างหน้าเรานี่ โอเคน็อก อีกตัว ตายโอ้ยสไนเคาะ เอ้ย ตีหมดแล้ว เอ้ย มันมาจากไหนกันเยอะแยะวะ
มาจากข้างหลัง
ข้างหลังใช่ไหม ว่าแล้วเชียร์
ข้างหลัง หันที่ผมปล่อยไม่ชุบพี่เมื่อกี้ผมหัน
รอบด้านน่ะศึกรอบด้าน ศึกนี่เลย เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนไอ้สัตว์เอ้ย อ้าวแล้วมัน ไม่เห็นมึงได้ยังไงวะ เฮ้ย มันเนียนตรงไหนเนี่ยเสื้อก็สีขาวโอ้โหไอ้ตาถั่วเฮ้ยนี่กูโดนคนตาถั่วยิงเหรอวะเนี่ย ไอ้เก็บบูชิปไปชุบได้ <laughs> ใครสอนให้มึงขึ้นรถจากด้านหน้ารถฮะ มันไม่ได้พับจีโมบายนะเว้ย ที่ขึ้นได้รอบคัน ไอ้เหี้ยเดินเอาหน้าชน กระจังหน้ารถ